สวัสดีครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ได้มี เครื่องซักผ้ามาอีกเครื่องแล้วครับ ก็ เขาบอกว่ามันหมุนไปทางเดียวนะว่างั้นนะ บอกมันหมุนไปทางเดียว ผมก็ได้ตรวจสอบ ทดสอบดูแล้วครับ พร้อมกับ แกะดูเจ้าของก็อยากรู้ว่ามันเป็นอะไรครับพอได้แกะดูแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาดูสาเหตุกันครับว่ามันเป็นอะไรนะ ก็ ดูคร่าวๆกัน นี่มันเป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆนะ ดูนี่ครับสาเหตุของมันนะอาการเสียของมันคือแบบนี้ นะ ตอนกลับมันเป็นแบบนี้ครับนี่นี่ นี่ อันนี้หมุนไปปกตินะ นะตอนกลับเป็นแบบนี้นะนี่ จะทำให้มอเตอร์เสียเอานะโอ้โห ต่อไปก่อน นี่ครับเพื่อนๆสาเหตุของคือตัวนี้นะนี่นี่มันมีกลิ่นไหม้ออกมาด้วยนะเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันมีกลิ่นไหม้ออกมาด้วย เนี่ย ตัวนี้มันมีกลิ่นไหม้ออกมาด้วยก็ เป็นด้วยตัวนี้แหละครับมอเตอร์ไม่เสียไม่เป็นไรนะมอเตอร์ไม่เป็นไรเลยเราต้องไป ไปหาตัวนี้มาเปลี่ยนเนี่ย มันเป็นรุ่นนี้นะเราไปหาตัวนี้มาเปลี่ยน ก็จะใช้งานได้ตามปกตินะ เดี๋ยวไปหาอะไรก่อนนะเพื่อนๆเดี๋ยวไปหาอะไรแล้วก็เปลี่ยนอะไรแล้วก็มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวถอดอะไรก่อนถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ตัดสายตัดสายตัดตรงนี้แหละไม่ต้องไปตัดไกลหรอกเนี่ยตัดตรงนี้แหละ เนี่ยตัดใกล้ๆนี่แหละ ถอดออกมาแล้วตัดสายเดี๋ยวเรามา หาไขควงมาถอดก่อนครับเพื่อนๆ ก่อนที่จะถอด ตัวลาน สวิตช์ลานก็ต้องถอดลูกบิดก่อนนะนี่พอถอดลูกบิดแล้วคราวนี้เรามาถอดสวิตช์กันครับเพื่อนๆนะ มาถอดสวิตช์กัน ถอดสวิตช์กัน ถอดสวิตช์ออกเนี่ยยังมีกลิ่นไหม้ออกมาเลยนะเนี่ย ยังได้กลิ่นอยู่เลยกลิ่นไหม้ ยังได้กลิ่นไหม้อยู่เลย นี่ ก็ถอดน็อตสองตัวนั้นก็ไม่ยากหรอก น็อตเราวางไว้บนนี้ก็ได้นะ ถอดน็อตสองตัวออกมานี่อย่างนี้ อ้าวแล้วมันทำไมไม่ออกอ่ะ อ๋อมันเป็นล็อกอยู่นี่ โอ้ มันเป็นล็อกอยู่นี่ ง้างล็อกอ่า ออกแล้ว อ้าว โอ้โห ล็อกมันแข็งเออเนี่ย ง้างล็อกไม่ออก กลิ่นไหม้ยังมีอยู่เลยนะเพื่อนนะ ยังมีกลิ่นไหม้อยู่เลย เอาตัดเลย ทีนี้แหละตัด นี่ ไม่ต้อง เอาไปเยอะอ่า นี่ได้ละนี่ นี่มีกลิ่นไหม้อยู่เลยนะข้างในเนี่ย อืม โอ้ ไปว่ากันอีกทีครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไปไปหาอะไรมาก่อนตอนนี้กลิ่นมันมีกลิ่นไหม้อยู่นะ อ่ามีกลิ่นไหม้อยู่ จะไปหาอะไรมาใส่ก่อนนะ อ่าใส่เปลี่ยนอะไรแล้วค่อยว่ากันอีกที นะครับเดี๋ยวไปหาอะไรก่อน พอได้อะไรมาแล้วค่อยมาดูอีกทีครับ มาทดสอบอีกทีก็ว่ามันจะหมุนไปยังไงครับ อ่า นี่ครับเพื่อน เราได้อะไรมาแล้วนะ ของใหม่ยังไม่ได้ออกจากถุงเลย นี่ครับ นี่คือของใหม่นะ อ่า นี่คือของใหม่ ก็ ผมจะตัดเอาตรงนี้ใกล้ๆนี่แหละต่อใกล้ๆนี่แหละไม่ต้องลงไปข้างล่างแล้ว เอาง่ายๆ ทำแบบบ้านๆ สไตล์ ทำแบบบ้านๆนะง่ายๆไม่ต้องมีลีลา อ่านี่ก็ใส่น็อตเลย อ้าว ตรงรูไหมเนี่ย ไปตรงไหนก็ไม่รู้ เปลี่ยนไปแล้ว อยากเหม็นไหมดีนักเปลี่ยนไปเลย อืม ใส่ละ นี่คือของเก่านี่ อ่าคราวนี้เราก็จะมาตัดสายนะนี่ ตัดสายแล้วก็ต่อขยับก่อนก่อนอ่าขยับมา ตึงอ่าหย่อนอย่างนี้อ่า นี่ นี่เลย ตัดนี่ ไม่ต้องไป โลกสวย กันน้ำอยู่ข้างบนนี่แหละ แบบนี้จะไวครับเนี่ยเจ้าของเขาก็จะรีบใช้นะ เขาบอก ให้เสร็จ เสร็จวันนี้ได้ไหมเสร็จวันทันไหมวะเนี่ย บอกเสื้อผ้าเยอะแล้วยังไม่ได้ซักเลยเครื่องเสียมาหลายวันแล้ววะนะ อ้าว ก็ทำให้นะ ก็คงจะทันอยู่วันนี้ เขาจะมาเอากี่โมงก็มายียามยังไม่รู้เลย เมื่อกี้ก็โทรมาหาละบอก เสร็จยังได้ยังว่ากันนะ ลูกสาวมันจะซักแล้วเสื้อผ้าหลานเต็มเลย เป็นอย่างนั้นอีก เอาเนาะไม่เป็นไร ก็รีบเราไม่รื้อไม่อะไรแล้วก็ต่ออย่างนี้แหละง่ายๆเนี่ย ไม่เอาแล้วครับที่จะไปถอดรื้อข้างล่าง เสียเวลา นี้ก็ใช้ได้ สไตล์ผมก็สไตล์ง่ายๆแบบบ้านๆ ไม่ไม่โลกสวยนะ มันก็ใช้ได้เหมือนกัน ถามว่ารื้อรื้อได้ไหมรื้อได้ไม่ใช่ไม่ได้ แต่ปัญหามันมันก็ไม่มีปัญหาหรอกแต่มันจะช้าเวลาไปหน่อย แต่นี่เจ้าของก็บอกไม่ต้องตัดต่อไปเลยรีบ เขาโทรมาแล้วเดี๋ยวจะมาเอา ไม่รู้จะมาเอาตอนไหนไม่รู้จะมาเอาตอนไหนแต่คิดว่าคงจะมาละ ไปไวนี่แหละโทรมาถามแล้วก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวเดี๋ยวต่อจำสายก็เสร็จแล้วว่าไง อ่าเป็นอย่างนั้นไป เขาอยากได้เขาอยากได้ใช้นะ บอกไม่ได้ซักมาหลายวันแล้ว ก็เอา ไม่เป็นไร ทำให้ทำให้ทำให้ ทำให้ รีบก็ทำให้เลยนี่ต่อสายแค่สามเส้นก็จบแล้วไม่มีอะไรเพื่อน ต่อสายแค่สามเส้นก็จบแล้ว ต่อตรงสีก็เทปพัน เสร็จละแค่นั้นแหละ ตามนี้เลย ง่ายๆ เพราะมันเป็นของมันนะของยี่ห้อมันก็ง่ายอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ใช่ยี่ห้อของเป็นของทั่วไปนี่เราเราต้องมาไล่สีสายไฟนะ ต้องมาไล่สีสายไฟอีก นี่คือปัญหา บางทีไล่ไปถ้า ก็เคยมีนะบางคนซื้อมาใส่เอง แต่เนี่ยสายแบบนี้มันมันทั้งหมดจะมีห้าสาย ไอ้รุ่นห้าสายอะ ใส่ไม่ถูกอะ ต่อไม่ถูกไฟไม่เข้าไม่หมุนเอาแล้ว เดือดร้อนอีกแล้ว อาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะ ติดมือ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ตอนนี้อย่างที่เห็นนี่แหละเอานี่ ก็พันให้เห็นเห็นนี่แหละ ก็พันให้เห็นเห็นนี่แหละ ทำให้ก็สัจจะเลย ช็อตกันไหมไม่เป็นไรครับเพราะว่าสายเนี่ยมันช็อตกันได้ไม่เป็นไรเพราะมันมันเป็นไฟเส้นเดียวกันเพียงแต่สลับไอ้นั่นเฉยๆ สลับไอ้ตัวสี ไฟขึ้นมา ไฟขึ้นมาเส้นเดียวจะเป็นเส้นดำหรือเปล่าเนี่ยไฟ มันจะเป็นสีดำนี่นะแล้วก็สีแดงกับสีเหลืองนี่เป็น เป็นสายขาซีนะ เป็นสายซีทั้งสองขาแหละทั้งสองขั้วเลยสลับไปสลับมา สลับไปสลับมาไฟสลับ ไปสลับมามันก็จะหมุนกลับแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอกทีนี้ชนกันยังได้เลยชนกันจะหมุนไปทางเดียวแค่นั้นแหละไม่มีปัญหา ถ้าดำชนกับแดงก็หมุนไปทางถ้าดำชนกับเหลืองก็หมุนไปทางนะถ้าเหลืองกับแดงชนกันนี่ไม่หมุนเลย ไฟไม่เข้าเลย อ้าวเก็บหัวดำไว้ก่อน มันจะได้ไม่ไปเกะกะใคร เก็บหัวดำไว้หัว อ่ะแล้วก็มาเก็บหัวแดงอีกหัว อ่าปล่อยให้เหลือหัวเหลืองหัวเดียว มันก็ไม่น่ามีปัญหาละมันก็ไม่เป็นไรถ้าชนกันก็ไม่มีปัญหานะแค่ ถ้าดำชนกับเหลืองก็หมุนมันจะหมุนไปทางเดียวแค่นั้นแหละดำชนกับแดงหมุนไปทางแค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก แล้วมันก็โอกาสชนก็มาใช้ชนกันง่ายๆนะ ถ้าสกอตเทปไม่หลุดทั้งสองอัน ถ้าสกอตเทปหลุดอันใดอันหนึ่งมันก็ไม่ได้ถึงกันอยู่แล้ว ไม่มีปัญหานะนี่แหละของผมสไตล์ผมสูตรผมแบบง่ายๆบ้านๆนี่เรียบร้อยแล้วครับอ่า เสร็จแล้วประกอบแล้วก็มาลอง มาลองดูกันครับว่ามันจะหมุนหรือเปล่านะ อ่าเดี๋ยวประกอบก่อนครับประกอบให้เรียบร้อยก่อนนะเพื่อนเสร็จแล้วอ่าพร้อมเดี๋ยวขอประกอบให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาดูกันครับว่ามันจะหมุนหรือเปล่า เมื่อเราต่อสาย สวิตช์เรียบร้อยแล้วก็คราวนี้เราก็จะมา ทดสอบกันครับว่ามันทำงานหรือเปล่าอ่าเรามาทดสอบกันครับ นี่อ่าหมุนแล้วครับนี่ สวิตช์เสียจริงๆครับเพื่อนๆเมื่อเช้ากลิ่นไหม้มันออกนะ อ่า กลิ่นไหม้มันออก อ่า ก็ใช้งานได้แล้วครับอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพร้อมใช้งานแล้วนะ ผ่านละ ถังปั่นแห้งไม่มีปัญหานะ มันมีปัญหาแต่ อ่านี่ครับถังปั่นแห้ง โอเคถังปั่นแห้งใช้ได้ใช้ได้ดีด้วยไม่มีปัญหานะ อืม ผ่านแล้วครับผ่านแล้ว เครื่องซักผ้าสวิตช์ลานมีกลิ่นไฟไหม้นะ ก็ของเราก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับโดยทำการเปลี่ยนสวิตช์ลานตัวใหม่เข้าไปก็ใช้ได้แล้วครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ตามปกติแล้วนะ ไม่มีปัญหาอะไรละ ก็พร้อมใช้งานได้ละ ก็บางครั้งมันก็ไม่น่าเป็นนะก็สวิตช์ลานไม่มันไม่เคยมีกลิ่นไหม้สักทีนะ แต่งวดนี้มีกลิ่นไหม้อ่า แล้วก็จะมีคราบคล้ายๆเหมือนจะคราบควันหรือคราบอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อยู่ข้างติดอยู่หน่อยๆก็ได้ทำการเปลี่ยนตัวใหม่เอาตัวใหม่ใส่เข้าไปก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะ ไม่มีปัญหาละ ก็เป็น แนวทางการซ่อมนะเพื่อนๆนะ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ